เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเป็นความผิดปกตินะครับจากการใช้ทรัพย์สินทางราชการเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเดือนสิงหาคมปี 2565 นะครับในงานพิธีลอยอังคารนะครับ ของบิดาพลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือการใช้อากาศยานแบบ F-16 นะครับเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะครับโดยได้มีการจัดพิธีลอยอังคารขึ้นนะครับ และใช้เครื่องบิน F-16 นะครับในการบินเทิดเกียรตินะครับอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศซึ่งเป็นบิดาของพลอากาศเอกนภาเดชนะครับ เฉลี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ชั่วโมงละ 200,000 กว่าบาทนะครับ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นครับเป็นพฤติกรรมที่ส่อให้เห็นถึงการใช้อำนาจที่เกินหน้าที่และการเอื้อประโยชน์ส่วนตนนะครับ พลอากาศเอกนภาเดชเป็นคนที่เคยพูดไว้ในวันที่เครื่องบินทหารของพม่านะครับบินลัดเข้ามาในน่านฟ้าไทยท่านเคยให้ข่าวว่าเหมือนเพื่อน มาลัดสนามหน้าบ้าน แต่กับพิธีลอยอังคารของบิดาท่าน F-16 กลับมาบินได้อย่างตรงเวลานะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ครับผมจะไม่ขอโทษ ตัวกองทัพอากาศว่าผิดนะครับแต่นี่คือพฤติกรรมส่วนบุคคลนะครับที่ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดเอื้อประโยชน์ส่วนตน และส่งผลให้ ข้าราชการพี่น้องทหารรู้สึกนะครับถึงความอยุติธรรมและรู้สึกถึงความ ต้องเข้าไปพัวพันนะครับกับวงจร ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตแบบนี้นะครับ ผมอยากให้เคสนี้ครับเป็นเคสตัวอย่างแล้วก็เคสที่เตือนใจพี่น้องทหารในอนาคตนะครับ ว่าการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งผิดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามคลิปที่ปรากฏนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับใครเป็นผู้ออกคำสั่ง ให้นำ F-16 ที่มีค่าใช้จ่ายนะครับสูงถึงชั่วโมงบินละแสนกว่าบาท ออกไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวเช่นนี้ ถามว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ที่เรืออากาศโท ธนเดชได้มาเนี่ยนะครับได้มาอย่างไร ก็ต้องบอกว่าก็ได้มาจาก ทหารน้ำดีข้าราชการทหารอากาศน้ำดีในกองทัพนี่แหละครับที่เขา ไม่เห็นด้วย กับระบบที่บิดเบี้ยวแบบนี้ที่เขาไม่เห็นด้วยกับการใช้ทรัพยากรของแผ่นดินไปเพื่อประโยชน์ส่วนตนแบบนี้ ถึงได้ส่งเรื่องออกมาให้พวกเราในฐานะผู้แทนประชาชนเป็นกระบอกเสียง ผมก็ต้องกราบเรียนนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยเป็นกระบอกเสียงอีกต่อหนึ่งนะครับเพื่อส่งเสียงดังๆไปที่สังคมไปที่พี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับว่า เรา อาจจะไม่สามารถ พึ่งอะไรหรือคาดหวังอะไรกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันนี้แล้วนะครับที่กำลังจะหมดวาระ หมดอายุขัยลงไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่พวกเรานะครับ อยากที่จะฝากพี่น้องสื่อมวลชนก็คือช่วยกันนะครับเสนอข่าวนี้เพื่ออย่างน้อยนะครับเพื่อให้เข้าไปถึง จิตสำนึกของ ผู้บังคับบัญชาจิตสำนึกของนายทหารระดับสูงในกองทัพ เพราะพี่น้องครับผมยืนยันครับว่าที่ทหารออกมาพูดแบบนี้เพราะเขารักกองทัพ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับสูญเสีย เกียรติภูมิเกียรติยศ ความน่าเชื่อถือในสายตาพี่น้องประชาชนไปมากพอแล้ว สิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอนะครับมีแต่เพียงแต่ความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองความหวังดีต่อกองทัพและอยากที่จะเรียกศักดิ์ศรีเรียกเกียรติภูมิของกองทัพกลับคืนมานะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าโฆษกกองทัพอากาศนะครับ จะออกมาตอบคำถามนี้กับพี่น้องประชาชนออกมาตอบคำถามนี้กับสังคมถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้น พวกเรานะครับยืนยันว่าเราจะปกป้องศักดิ์ศรีของกองทัพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคำตอบอย่างเร็วที่สุด ว่าใครเป็นผู้สั่งการใครเป็นผู้อนุมัติการบิน แล้วงบประมาณที่ใช้ใครรับผิดชอบจากภาษีประชาชนหรือไม่นะครับผมยังรอคำตอบนี้จากท่านโฆษกกองทัพอากาศและรออยู่ทุกวันครับ